สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนนักษัตรขาลนะครับ หรือปีเสือนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป โพสต์ไว้แล้วสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์เพิ่มเติมเลยนะครับของปีขาลปีเสือนั่นเองนะครับ ซึ่ง ปีประจำปีของเราเนี่ยจะครบรอบในปีหน้านะครับ และเป็นปีของดวงเมืองด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวอธิบายเล็กน้อยนะครับ ตรงที่ว่าการพยากรณ์เนี้ยจะเป็นลักษณะของ จีนอิงกับ ไทยนะครับ เพราะว่าเราเป็นศาสตร์ของไทยเนาะก็จะอิงกันนะครับ คือไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกนะครับ แน่นอนว่ามันมันจะต้องถูกแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันใช้ดาวพฤหัสบดีในการคำนวณนะครับ ในการ ประกอบในการอธิบาย เพราะว่าผม อิงกับตัวนี้แล้วถูกต้อง แล้วก็โบราณอาจารย์คือครูสอนมาก็เป็นแบบนั้น เพราะว่าครูของผมเนี่ยได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยและโหราศาสตร์จีนด้วยนะครับฮวงจุ้ยด้วย ซึ่งตัวผมก็ได้มาตรงจุดนี้ทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นการโคจรแบบนี้ ซึ่งอิงกันได้นะครับ การที่เกิดในปีขาลเนี่ยเราลองดูนะครับในการผูกดวงของไทยเนี่ย ถ้าคุณมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีกุมนะ หมายถึงว่าคนนั้นคือคือเกิดปีขาลจริงๆนะครับ ซึ่ง บางทีดาวพฤหัสบดีอาจจะเสิร์ชเข้าไปในราศีมีนก็ได้นะครับ เออ อันนี้ต้องดูด้วยนะครับ บางทีเนี่ย คือมันจะเสิร์ชในช่วง เมษาพฤษภามิถุนาอะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คืออย่างปีนี้จะเสิร์ชในช่วงปลายปีมีอาปลายเดือนมีนาคมนะนะครับ มีนาเมษาพฤษภาอะไรแบบนี้นะครับ ก็ เป็นเรื่องของตรงนั้นไป แต่หมายความว่าส่วนมากนะครับจะอยู่ในราศีกุม ซึ่งเป็นปีครบรอบของปีเขาเรียกว่า นักษัตริย์ของดวงเมืองไทยนะ เออเพราะเกิดในปีขาลนั่นเองนะครับ ปีขาลเนี่ยลักษณะของคุณเนี่ยลองสังเกตดูว่าใช่ไหมนะครับ ก็คือปีขาลจะเป็นปีดุ เพราะเสือเนาะ เป็นปีเสือหมายถึงดุ หมายถึงมีอำนาจ หมายถึงมีวาสนาที่ดี คนปีขาลเป็นปีที่ดีนะครับ เป็นปีที่วาสนาค่อนข้างดี เพราะว่าเหมือนดวงเมืองไทยเรานั่นแหละ เป็นคนอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นลักษณะของการที่ได้อะไรง่ายๆ ได้อะไรมาแบบไม่ต้องลงแรงมากอะ่ะ เหมือนกับเสือเนี่ยเป็นเป็นที่แบบว่า ชาญฉลาดนะครับ มีไหวพริบ มีปฏิภาณดี เพราะอยู่ในเรือนราหูนะครับ ก็คือหมายความว่าราศีกุมนั่นแหละ ก็คือเรือนราหู หมายความว่ามีไหวพริบ มีปฏิภาณดี มีเล่ห์เหลี่ยมในการที่มีชั้นเชิง ในการที่จะทำเกี่ยวข้องอะไรต่างๆเหล่านี้ คือ สิ่งที่เห็นน่ะหลายๆคนเนี่ยนะครับ จะอยู่ ปีขาลเนี่ยจะส่วนมากจะเป็นเจ้าของกิจการซะเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็นปีที่ค่อนข้างจะมีระบบระเบียบในเรื่องของการใฝ่ทะเยอทะยานนะครับ คือปีเสือเป็นปีทะเยอทะยาน แล้วก็เป็นลักษณะของการได้อะไรง่ายๆอ่ะเออค้าขายอย่างเงี้ยก็ดีนะครับ เกี่ยวกับราชการก็ดี ก็จะขึ้นตำแหน่งได้สูง เพราะเป็นคนมีอำนาจด้วย คือทำได้หมดเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งต่างๆ แต่ส่วนมากเห็นในเกี่ยวกับเรื่องของการประกอบอาชีพ ค้าขายส่วนมากนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของเจ้าสัวก็เยอะเหมือนกันนะ ในเกิดปีขาลเนี่ย เพราะมีอำนาจมาก นะครับ ก็โดดเด่นกว่าหลายๆนักษัตริย์นั่นเองนะครับ ทีนี้ดาวไทยสวยเนี่ย มาทับปีฉลูนะครับ เป็นปีที่คุณมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะใหญ่หลวงพอสมควร เนื่องจากปีหน้าจะทับตัวเนาะ ก็กลายเป็นว่าไทยสวยจะทับตัวในปีหน้า ปีนี้เป็นปีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็คือระมัดระวังนะคือมันมันมันออกจะเสียนิดนึง หมายความว่าเราจะต้องมีการละทิ้งละวางในบางสิ่งบางอย่างนะครับ เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ในปีหน้านะครับ เพราะจะครบรอบ สิบสอง ปี คือคนที่เกิดในปี หน้าก็คือ หนึ่ง ขวบ คนที่ เกิดปีขาลนะครับ จะครบรอบ สิบสอง ปี ก็หมายความว่า สิบสอง สิบสอง ปี ยี่สิบสี่ ปี สามสิบหก ปี แล้วก็ สี่สิบ กว่าปี แล้วก็รวมไปถึงสุดท้ายคือ หกสิบ ปี แล้วก็รวมไปเรื่อยๆนะครับ หมายความว่าเอา สิบสอง คูณไม่เก่งเลขนะครับ เอาไป คูณ สิบสอง กันใน เครื่องคิดเลขเราเอาแล้วกันนะครับ ก็ตามนั้นแหละ ทีนี้ มันจะเป็นลักษณะของการที่มีผู้ใหญ่นะครับ คอยหนุนหลังสนับสนุนเบื้องหลัง เพราะดาวไทยสวยเนี่ยอยู่ข้างหลังเรานะครับ หมายความว่า ค้ำหลังตัวเราไม่ให้เราล้มนะครับ ก็กลายเป็นว่าปีนี้เป็นปีที่ ระวังหน่อยนะ เรื่องของการลงทุน เรื่องของการทำอะไรขยับขยายเนี่ยยังไม่ถึงเวลานะครับ ปีหน้าค่อยทำนะ ปีนี้อย่าเพิ่งขยับขยายอะไร เพราะว่ามันอาจจะเจ็บตัวอาจจะคือพูดง่ายๆว่าถ้ารุนแรงเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยอาจล้มละลายได้เลยนะครับสำหรับคนปีขาลจะต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่าท้ายส่วนมาอยู่ข้างหลังเราเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเราป้องกันไว้เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าประคับประคองยังไปได้ แต่ยังไม่ได้ดีโดดเด่นนะ แต่หมายความว่ายังมีคนคอยหนุนหลังอยู่เรื่อยๆจนเอาตัวรอดได้อะไรแบบนี้ แต่เราต้องไม่ก่อหนี้เพิ่มนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า ดวงเราเนี่ยเราต้องกระทำเพิ่มเติมด้วยนะ ไม่ใช่ว่าดวงบอกว่าแบบนี้แบบนี้จะดีหรือร้ายแบบนี้แล้วเราจะต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปไม่ใช่ เพราะอย่าลืมว่าเราเป็นคนเดิน สมองคิดเอง การกระทำเราเอง เราตัดสินใจเองนะครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่เราด้วยครึ่งหนึ่งเนาะ เออแบบนี้ อย่างเช่น ปีหน้าบอกว่ามันจะร้ายนะ อย่างเงี้ย ห้ามลงทุนนะ อ่ะโอเค เราไม่ลงทุนเราก็ไม่เจ็บตัว ก็กลายเป็นว่าเราก็จะไม่ขาดทุนเนาะ แต่ถ้าบอกว่า เออปีหน้าเนี่ยค่อยทำได้นะ เออก็ค่อยลงทุนปีหน้าอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ถือว่า กาลเวลาบอกว่าแบบนั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งปีนี้เป็นปีธาตุดินนะ แต่คุณเนี่ยเป็นปีธาตุไม้นะครับ ปีขาลเป็นปีไม้ในทางจีนนะ ก็คือธาตุไม้หมายถึงการหวาดระแวง คนปีขาลจะเป็นคนที่หวาดระแวง คือเสือเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าขี้ระแวงนะ คือหมายความว่าอ่ามันจะมันจะตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ เป็นคนที่แบบว่าอาจจะเหนื่อย เป็นคนที่เหนื่อยมากกว่าปกติ อยู่เฉยๆก็เหนื่อย เพราะความคิดเนี่ยคุณจะแล่นอยู่เสมอนะครับ เป็นปีฉลาด เพราะธาตุไม้หมายถึงการเพาะปลูกสติปัญญาที่มี ไหวพริบชาญฉลาด อ่า อะไรประมาณนี้ มองโลกได้กว้างนะครับ เพราะเป็นราศีราหูอย่างที่บอกไป แล้วก็เป็นลักษณะของการที่แบบว่า อ่า ขี้ระแวงนะครับ ทำอะไรเนี่ย หน้าใหญ่แต่โตนะครับ เออ อะไรประมาณนี้นะครับ ต้องระวังตรงจุดนี้นะ ก็เป็นอิทธิพลของดาวราหูทั้งนั้นเลยนะครับ ก็หมายความว่า อ่า เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำเนี่ยระวังนะ ปีนี้ไม่โอเคนะ ไทยสวยอยู่ข้างหลังจะต้องระวังนะครับ หมายถึงเพศภัยด้วยนะ มาจากข้างหลัง แต่ก็ เอ่อ พยายามหาผู้ใหญ่นั้นเป็นคอยสนับสนุนเบื้องหลังนะครับ จะดี หมายความว่าทำอะไรที่ อ่า เบื้องหลังจะดี เออ ปีนี้หมายถึงว่าทำอาชีพอะไรก็ได้ที่ทำเกี่ยวกับเบื้องหลังนะครับ และอย่าเพิ่งลงทุนนะครับในปีนี้ เพราะไม่งั้นขาดทุนแน่ๆนะครับ ถ้ารับได้หนึ่งปีก็ ก็ลงทุนไปไม่ได้ว่านะครับ หรือลงทุนเล็กๆน้อยๆนะครับ ใครที่ทำอยู่แล้วไม่เป็นไร แต่ใครที่จะเริ่มเนี่ยไม่ควรนะครับในปีนี้สำหรับคนปีขาลเนาะ รอไว้ปีหน้าเนาะ ทีนี้คือหมายถึงว่าตรุษจีนปีหน้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนวันที่สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในปีนี้นะ ปีฉลูเนี่ยที่กำลังจะมาถึงนะ ก็จะเป็นลักษณะที่เปลี่ยนนักษัตริย์ช่วงวันที่สาม กุมภาพันธ์นั่นเอง ปกติจะเปลี่ยนวันที่สี่นะ แต่ปีนี้พิเศษคือสามนะครับ มาเร็วกว่าปกติ ทีนี้ เมื่อไทสวยอยู่ข้างหลังเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการ การทำอะไรที่จะต้อง เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เกินเลย หรือลักษณะของที่ความไม่แน่นอนเนี่ย อะไรที่ไม่แน่นอน ตกคำว่าไม่แน่นอน รู้ยังไม่ลึกยังไม่จริง อย่าเพิ่งทำนะครับ รอไปก่อน ชะลอไปก่อนนะครับ ชะลอได้ชะลอ อย่าเพิ่งทำนะครับ ก็คือรอปีหน้าค่อยโอเคมากขึ้น เพราะว่า สิ่งดีๆจะตามมาใน ภายหน้านั่นเองนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นไปตามดวงเมืองนะ บอกเลย เพราะปีนี้ ปีที่แล้วเนี่ย โอ้ ปีนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็กลายเป็นว่ายังมันยังไม่โอเคเนาะในดวงเมืองเนี่ย ของของปีนี้มันเป็นธาตุดินจรธาตุทองนะครับ แต่ตัวคุณเป็นไม้ใช่ไหม อย่างที่บอกไป ไม้เนี่ยเมื่อเจอดินเนี่ยมันมันลักษณะของเราเนี่ยชนะธาตุดินก็จริง แต่มีธาตุทองมาด้วย กลายเป็นว่าไม้ตัดทอง เอ้ย ขอโทษนะครับ ทองตัดไม้ ก็เลยกลายเป็นว่าอ่ามันมีลักษณะของการข่มอยู่นะ หมายความว่าถ้าเราทำอะไรโดยที่ไม่ยั้งคิดเนี่ย จะเกิดเพศภัยตามมา เพราะว่าเจอตัวข่มตัวพิฆาตมาด้วยนะครับ แต่ดินน่ะเราชนะเขาได้อยู่แล้ว หมายความว่าคน ปีขาลจึงดีครึ่งเสียครึ่งนะครับพูดอย่างที่อย่างที่บอกไปว่าเราอ่ะ ถ้าเราไม่ทำอะไรที่เจ็บตัวไปมากกว่าเดิมเนี่ยเราก็จะไม่สูญเสียในสิ่งนั้นจะไม่พังทลายในสิ่งสิ่งนั้นแต่ถ้าเรายังดื้อรั้นเพราะคนปีขาลเนี่ยดื้อรั้นนะครับกลายเป็นว่า จะใหญ่ไงคือกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงเนี่ยอย่าลงทุนอย่าเก่งเก่งหวยรวยเบอร์เนี่ยอย่านะครับในปีนี้ไม่โอเคเลยนะครับมันจะทำให้ผิดพลาดผิดพลั้งได้ทำก็จะเล่นก็เล็กๆน้อยๆอ่าจะลงทุนก็เล็กๆน้อยๆก็พอนะครับอย่ามากเกินไปเพราะไม่งั้นเนี่ย ขาดทุนแล้วอืมก็ช่วยไม่ได้ก็เพราะว่าเลือกเองเนาะเออประมาณนี้เนาะก็เตือนไปแล้วแหละอะไรนะครับทีนี้เรามาดูลักษณะของการเสริมดวงบ้างนะครับคนปีขาลเป็นธาตุไม้เนี่ยเหมาะกับสีเขียวทั้งหมดนะครับแต่เน้นย้ำนะไม่ใช่ทุกคนแต่ส่วนมากนะครับคือสีเขียวทุกอย่างเขียวอ่อนเขียวเลมอนเขียว เขียวมะนาวนะครับเขียวเลมอ่าเขียวเลมอนบอกไปแล้วเนาะแล้วก็เป็นลักษณะของเขียวเข้มเขียวอ่อนเขียวทุกอย่างนะครับชาเขียวใส่นมได้หมดนะครับเป็นลักษณะนั้นนะครับก็ถือว่า เสียดายหน่อยเนาะคนธาตุไม้เนี่ยคือได้แต่สีเขียวคือเฉดสีเขียวทั้งหมดแต่คืออ่อนเข้มได้หมดผสมสีออกมาออกเขียวๆหน่อยนะครับตุนๆเขียวน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออสีสวยนะสีน้ำทะเลผมก็ชอบเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะครับเขียวมรกตอะไรแบบเนี้ยเนาะเออ เขียวสว่างอะไรแบบเนี้ยได้หมดก็กลายเป็นว่า สีที่เหมาะเนาะต่อไปทิศนะครับที่เหมาะกับคุณเนี่ยก็จะเป็นทิศ ตะวันออกนะครับรวมถึง ตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับเพราะตะวัน ตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับจะเกี่ยวกับเรื่องของไม้อุดมเนาะแต่ถ้าเป็นตะวันออกเฉียงเหนือไม่ได้เด็ดขาดนะเพราะเป็นปีธาตุทองนะครับมันจะไม่ใช่ปีธาตุทองคำว่าเป็นธาตุทองมันจะตัดไม้นะครับหมายความว่าตัวเราจะ เจอเพศภัยนะอืมต้องระวังนะครับเอียงองศาผิดเนี่ยก็จะผิดเพี้ยนไปได้นะครับต้องระวังนะครับเออต้องจัดให้ถูกต้องหรือเลือกทิศให้ถูกต้องนะครับทีนี้อาศีไปบอกแล้วถ้าอา ธาตุบอกแล้วนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการเสริมโชคเกี่ยวกับเรื่องของสีและทิศบอกไปแล้วเนาะเออก็ตามนี้แหละนะครับก็ ทำอะไรก็ระมัดระวังให้ดีนะครับรอบคอบให้มากนะครับจะทำอะไรอย่าเพิ่งรีบร้อนด่วนได้จนเกินไปเพราะว่าคนปีขาลเนี่ยทำอะไรมักจะจำเขาเรียกว่าติดแต่เจ้าอารมณ์นะครับก็คือทำอะไรมักจะรวดเร็วดั่งใจก็กลายเป็นว่ามันจะผิดพลาดได้ง่ายพยายามจุดคิดให้มากอย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วไม่ใช่ปีของเรานะครับปีหน้าค่อยเต็มที่เนาะปีนี้ยัง ไม่โอเคยังไงก็มีดีครึ่งเสียครึ่งนะครับผู้ใหญ่ยังคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลืออย่าลืมนะครับอย่า อย่าเขาเรียกว่า อย่าเป็นศัตรูกับผู้ใหญ่พยายามอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะครับเพราะปีนี้จรมาเป็นปีฉลูแปลว่า มักจะขัดแย้งกับผู้ใหญ่ได้ง่ายนะครับ พยายามอย่ามองข้าม อย่ามองข้ามหัว อย่า เขาเรียกว่าอย่าไม่อ่อนน้อมถ่อมตน เพราะไม่งั้นผู้ใหญ่จะให้โทษนั่นเองนะครับ เราอยากได้โชคได้ลาภผู้ใหญ่หนุนหลังเนี่ยต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะครับ เข้าหาผู้ใหญ่ในลักษณะที่ดีๆ แล้วคุณก็จะได้โชคได้ลาภจากผู้ใหญ่นั้นคอยหนุนหลังนั่นเองนะครับยังไงก็อาจจะได้ดีจากลักษณะของการที่ ได้เงินมาลงทุนอ่ะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากลงทุนเนี่ยคือ หาสปอนเซอร์ หาผู้ใหญ่นะครับ หาคน แนวร่วมสนับสนุนเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของพันธมิตรเนี่ยให้มาหนุนหลังเรา แล้วเราเป็นคนทำมือทำถ้าอยากลงทุนในปีนี้ให้เป็นมือทำหรือเป็นลักษณะของเบื้องหลังนะครับไปเป็นคนจัดการต่างๆเนี่ยถือว่าดีถือว่าได้ถือว่าดีมากๆนะครับก็จะเข้าดวงชะตาที่ดีพลิกลายกายดีได้นะครับเป็นตัวแก้เนี่ยก็สู้ๆนะครับเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ